มื้อนี้เฮากินก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นกันจ้าพี่น้อง พริกจ้า พริก อ๋อ หรือเขาฝรั่งเอิ้น chili นะจ๊ะเนาะ ground chili ตาลจ้า น้ำตาล sugar เนาะจ้ะเนาะ น้ำส้ม น้ำส้มสายชูจ้ะ vinegar นี่แม่นกระเทียมเจียวจ้ะ fry garlic oil เอิ้นตั้งสายนะจ๊ะเนาะ หอมตั้งสาย หรือฝรั่ง chili sauce นะจ๊ะเนาะ โอ้ย ซอสพริกจ้ะ ซอสพริก อันนี้ซีอิ๊วดำพี่น้อง ซีอิ๊วดำ มักความดำใส่ลงไปจ้ะ black soya sauce จ้ะ black soya sauce chili จักหน่อย chili ถั่วลิสงบดพะนะ โอ้ย ตก ตกคัก ตกแน่ ตกก็ตา ซิม ซิม ขาดน้ำปลา แซ่บพี่น้อง แซ่บ ไปจ้า ไปกินกันมาที่นี่เฮา โอ้ย แซ่บคัก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน Hello everyone, come join me eating. มาจ้า มากิน มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นจ้า น้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาใส่เส้นขนมเส้นเนาะจ้าเนาะ มาจ้า มากินนำกัน แซ่บๆ แล้วมื้อนี้จ้า มื้อนี้แซ่บๆ แล้วจ้า มาจ้า <laughs> แซ่บอยู่ผู้เดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้า มา สายนี้ สายส้อมกับช้อนจ้า ใส่ตะเกียบบ่ค่อยถนัด <laughs> ใส่ตะเกียบบ่ค่อยถนัดพี่น้อง โอ้ย ถ้วยกับจานก็ตำกันป้องแป้งป้องแป้งอยู่ ปานเงินอยู่ในถุงเอาโลด <laughs> โอ้ย เพื่อนบ้านก็มาจ้ะ เพื่อนบ้านก็มา แมงวัน แซ่บ แซ่บ แซ่บจ้ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่เฮาใส่เส้น อันขนมเส้นจ้ะพี่น้อง มา มีพริกกี้ โอ้ย เปิดตั้งแต่เปิดกะปิเธอก็มาโลดเนาะ กินไปไล่ไป มาจ้า มีบักพริกกี้ บักพริกสด โหระพาจ้า อันนี้ chili green chili จ้ะ shrimp paste กะปิ ไทย ไทยมา โอ้ แมงวันก็มา <laughs> ฝรั่งมากับฝรั่ง มาจ้ะพี่น้อง กะปิเฮาก็มีผักสลัดจ้ะ อันนี้มันผักกาดแก้ว มาจ้ะ มา กะปินี่ขอเสี่ยงก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแมลงวัน มาจ้า เริ่มแล้วเด้อจ้าเด้อ เริ่มแล้ว เดี๋ยวซดน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย สิใส่มือกะจั่งใดอยู่เนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บคัก แซ่บคัก มันแซ่บอยู่ แซ่บคัก จัดเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าปิดกะปิ แมงวันกะหนีจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง นางก็บ่มา กินในบ้านก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนคือเก่า แซ่บ เข้ากันคักจ้ะ นี่ <coughs> นะจ๊ะ มีพี่น้องทางบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นแนะนำมาจ้ะ กะขอบคุณหลายๆ จ้ะ สำหรับไอ้คำแนะนำเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นแนะนำว่า เป็นหยังไอ้คือบ่อัน เวลากินคือบ่เว้าประวัติเกี่ยวกับชีวิตเจ้าของที่ได้มาอยู่เบลเยียม อันให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟัง ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้รับรู้ เพิ่นสิได้มีคนติดตามว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ กะอยากเล่าอยู่จ้ะ อยากเว้าอยู่ แต่ว่าขอ <laughs> เวลาแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮากะเพิ่งทำยูทูบเนาะจ้ะเนาะ ให้ได้จัก บ่ต้องเอาหลายดอกจ้ะ เอา 100 ซับ สัญญาเลยจ้ะ ถ้าได้ 100 ซับ สิเว้าชีวิต ว่าได้มาอยู่เบลเยียมจั่งใด ว่าการเป็นมาระหว่างที่เฮาก่อนสิมาอยู่เบลเยียมมันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ สิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอแนะนำตัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ชื่อเสียงเรียงนามว่าจั่งใด เป็นคนทางใด อำเภอหยังนะจ๊ะเนาะ กะชื่อสวาทจ้ะ สวาท อันเป็นคนอุดรนะจ๊ะเนาะ อำเภอเมือง อำเภอเมืองกะบ่ไกลจากตัวเมืองดอกจ้า ออกจากสนามบินอุดรไปทางไปหนองแสงจ้า หรือว่าไปภูฝอยลม ถนนเส้นนี้จ้า บ้านสิอยู่นั่น อยู่ถนนเส้นนี้แหละ แต่ว่าก็บ่ไกลจ้า บ่ไกลจากสนามบินปานใด บ่ถึงกับว่าไปฮอดหนองแสงดอกจ้า อยู่บ้านก็อยู่ เป็นคนอำเภอเมือง อยู่ตำบลหนองไฮจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิ ถ้าได้ 100 ซับเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถ้าได้ 100 ซับก็สิมาเว้าประวัติความเป็นมาว่ามาอยู่เบลเยียมได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งทำยูทูบก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ว่ายังบ่ทันได้เว้าประวัติชีวิตอีหยังให้มันแบบละเอียดจั่งซี้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องอยากรู้หยังก็ถามมาได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นคนอุดรนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็มาอยู่เบลเยียมได้จั่งใด เอาไว้คลิปหน้าเนาะ เอาไว้ถ้าได้ 100 ซับจ้ะ เอาไว้ถ้าได้ 100 ซับ สิเว้าให้ฟังเมิดเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> บ่ขอหลายจ้ะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคำแนะนำนะจ๊ะเนาะ แซ่บกันต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บกันต่อ <laughs> เดี๋ยวมันสิเย็น แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ เปิดจบปีบ่พอ บ่พอนาที มาเลยจ้ะ เรื่องความเผ็ดนี่ กับกะปินี่เข้ากันคักจ้ะ แต่ว่าจิ้มยามใด เสี่ยงยาม หลังจิ้มต้องเสี่ยงจ้ะ หลังจิ้มต้องเสี่ยง บ่ซั้น เพื่อนเข้ามาจ้ะ หรือไม่ก็ว่าผู้สาวเขาเหมือนกันจ้ะ บ่ถนัดจ้ะ โอ้ย เจ้าของก็หลายเพราะเจ้าของ บ่ถนัดใช้ไม้ตะเกียบ เริ่มสิหน้าร้อนแล้วจ้า แมงวันมีทุกไส้ ว่าก็อยู่เบลเยียมมาโดนแล้วล่ะจ้า มาอยู่นี่ก็ตั้งแต่ปี 1997 จ้ะ ปี 97 นะจ๊ะ ปีฝรั่งน่ะ ปี 97 แต่ว่าปีไทยปีหยังจำบ่ค่อยได้ ก็ประมาณปี 40 จ้ะ ประมาณปี 40 ปี 39 ปี 40 นี่แหละ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จำบ่ค่อยได้ จำบ่ได้คัก ก็มาอยู่แต่โดนแล้วล่ะจ้า โอ้ย ช้อนก็ได้ ก็มาอยู่แต่โดนแล้วล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่แต่โดนแล้ว อยู่โดนซื่อๆดอกจ้า เว้าภาษาเขากะพอได้แหน่ บ่ถึงกับว่าไอ้อามืดตึ๊บเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พ่อเลี้ยงดังดีลื่น แมงวันไปแล้วบ่มีพี่น้อง คัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแสบทั้งฮ้อน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ แมงวันก็หลาย น้องเอ้ย เข้ากันคัก ขาไก่พี่น้อง ขาไก่ เปรี้ยวดีขนาด เหี่ยแตก <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งเหี่ยแตก เหี่ยแตก <laughs> ทั้งไรแมงวัน แซ่บคัก เปรี้ยวดี เปรี้ยวดีกัดนำ ก็ย่อยไปนำเนาะ ฮ้อนคักพี่น้อง ขาไก่พี่น้อง กินบ่หมดมันขาใหญ่ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ตั้งชามบักใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องจ้ะ อิ่มคักอิ่มแน่ อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้อง ซดน้ำเสย โอ้ย มัน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่สำหรับคำแนะนำเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องทางบ้านเพิ่นแนะนำมาว่า ให้บอกรายละเอียด ให้เว้าประวัติเจ้าของ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สำหรับไอ้คำแนะนำเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็สิฝากไว้ก่อนจ้ะ ขอเวลาจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งทำคลิปแล้วก็ให้ตามที่เว้าแล้วจ้า ให้ได้จัก 100 ซับบ่ถึง 1,000 หรอกจ้ะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่งเริ่มทำ กะส่วนเรื่องแบบว่า กะบ่แน่ดอกจ้า อาจสิบ่ถึง 100 กะอาจสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วแต่โอกาส แล้วก็แบบว่าแล้วตั้งแต่จำนวนคลิปที่เฮาลงไปเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคำแนะนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับไอ้ Subscribe จ้ะ ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe แหน่เด้อจ้า มีหยังก็คอมเมนต์มาได้จ้า แนะนำมากันมาได้ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วนะจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า